สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาดูต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามอายุ 11 เดือนนะคะ ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามตรงนี้นะคะ ดาวก็ได้มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูกันบ่อยๆนะคะ มาถ่ายกันตั้งแต่แรกปลูกเลย ตั้งแต่อายุ 1 เดือน จนถึงมาวันนี้นะคะ อายุ 11 เดือนแล้วนะคะ ตรงนี้ ทับทิมสยามทั้งหมดเลยนะคะ ที่ได้ปลูกเอาไว้ วันนี้นะคะ ดาวก็มาพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับทับทิมสยามนะคะ ตอนนี้ต้นโตมากแล้วนะคะ ทรงพุ่มจะเป็นแบบนี้นะคะ อายุอยู่ที่ 11 เดือนนะคะ เกือบ 1 ปีแล้วนะคะสำหรับทับทิมสยาม ต้นพันธุ์สมบูรณ์นะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์ก็จะเป็น ต้นพันธุ์แบบเสียบยอดนะคะ ที่เอามาปลูก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ดาวก็จะมาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่ต้องการแบบยอดกิ่งทับทิมสยามที่จะเอาไปเสียบนะคะ ที่จะเอาไปเสียบแล้วก็เอาไปปักชำนะคะสำหรับวันนี้ดาวพามาดูนะคะ วิธีการเลือกกิ่งที่จะเอาไปปักนะคะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ กำลัง มองหากิ่งพันธุ์อยู่นะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะ แล้วก็มาแนะนำการเลือก แล้วก็ท่านไหนที่สนใจเป็นกิ่งพันธุ์นะคะ กิ่งพันธุ์ที่จะเอาไปปักชำเองนะคะ เราก็มีกิ่งทับทิมสยามนะคะ กิ่งประมาณนี้นะคะ มีกิ่งขายนะคะ ตอนนี้เราจะ พามาดูนะคะว่ายอดของทับทิมสยามที่จะเอาไปปักเสียบนั้นจะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นต้นที่อยู่ที่อายุ 11 เดือนนะคะ แต่เราไม่ได้ตัด ต้นพันธุ์ตรงนี้นะคะ เราจะไปตัดยอด อีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงที่ได้รับผลผลิตแล้วนะคะ แต่ที่ดาวพามาชมวันนี้ก็จะแนะนำกิ่งที่พอดีกับการที่เราจะปักชำแล้วก็กิ่งที่เราจะเอาไปเสียบนะคะ ขั้นตอนแรกดาวจะแนะนำวิธีการเลือกกิ่งที่เอาไปเสียบก่อนนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเลี้ยงกิ่งเอาไว้แล้วนะคะ เลี้ยงต้นกล้าเอาไว้แล้ว ทีเนี้ยเราจะเอายอดเนี่ยไปเสียบเพื่อที่จะให้ติดผลไวนะคะ ต้นพันธุ์แบบเสียบยอด ปลูกแล้วอายุประมาณปีกว่าก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ อย่างตรงนี้ของดาวตัวนี้อยู่ที่ 11 เดือนแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ตรงนี้อายุ 11 เดือนแล้วนะคะ ก็ มีแววนะคะว่ากำลังเริ่มที่จะออกดอกประมาณ ปีหน้าก็คือปี64นะคะ เริ่มที่จะออกดอกบ้างนะคะ เพราะว่าอายุอยู่ที่ประมาณ 1 ปีนะคะ เหลืออีก 1 เดือนนะคะธันวาคมนี้ก็จะครบ 1 ปีก็จะเริ่มออกดอก เดี๋ยวถ้าต้นพันธุ์ที่แบบโตแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ดาวก็จะให้คนงานมาให้ปุ๋ยฉีดพ่นปุ๋ยเปิดตาดอก ให้เขานะคะ เพื่อที่จะให้ติดลูกนะคะ แล้วดาวจะพามาถ่ายวีโอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะคะว่า ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามประมาณนี้นะคะ ต้นพันธุ์อยู่ที่อายุประมาณ 1 ปี ก็ออกดอกออกผลผลิตให้เราได้ ต้นประมาณนี้เราสามารถที่จะไว้ผลได้ประมาณ 2-3 ลูกนะคะ 1-2 ลูกก็ได้นะคะ แล้วแต่ลำต้นสมบูรณ์ดีไหมนะคะ อย่างต้นนี้เราจะไว้อยู่ที่ประมาณ 2 ลูกนะคะ 2 ผล ก็ลองให้นะคะ ก็คือถ้ากลัวว่าต้นจะทรุดโทรมไม่ทรุดโทรมนะคะ เราให้เปิดตาดอกแล้วนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ให้เปิดตาดอกนะคะ ต้นพันธุ์ ตรงนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ อายุอยู่ที่ประมาณ 1 ปีออกดอกนะคะ เมื่อประมาณสัก 7-8 เดือนเขายังเริ่มออกดอกเลยนะคะ แต่คือเราไม่ได้ไปสนใจเขาปล่อยให้เขาร่วง ก็ติดลูกเล็กๆ ก็ตัดทิ้งไปนะคะ คือยังไม่ต้องการให้ออกผลผลิตตอนนี้ เรายังต้องการให้เขาเนี่ยไปบำรุงลำต้น บำรุงกิ่ง บำรุงใบก่อนนะคะ ก็เลยไม่เก็บผลไว้ แต่เดี๋ยวติดผลรอบหน้าเนี่ยดาวจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะคะว่าทับทิมสยามถึงแม้ว่าเราไม่ให้ปุ๋ยเปิดตาดอกนะคะ เขาก็ออกดอกออกผลผลิตให้เราในอายุประมาณ 1 ปีกว่าก็ออกดอกออกผลแล้วนะคะ เพราะว่าทับทิมสยามแบบเสียบยอดเขาจะออกผลไวนะคะ จะติดดอกไวมาก การเจริญเติบโตต้นพันธุ์สมบูรณ์นะคะ แบบเสียบยอดจะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ดาวก็แนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลัง จะเสียบยอดเอากิ่งทับทิมสยามไปเสียบยอดนะคะ เพราะต้นกล้าเอาไว้แล้ว ก็เราจะต้องตัดยอดประมาณนี้นะคะ ใบพอประมาณนี้กิ่งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดาวให้ดูนะคะ กิ่งประมาณนี้คือเราตัดไปเสียบได้เลยนะคะ ตัดกิ่งประมาณไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะคะ ก็คือเลยจากใบเพสลาดมานิดหนึ่งนะคะ เราก็ตัดไปเสียบนะคะ เนี่ยกิ่งประมาณนี้คือตัดได้เลยนะคะ ถ้ากิ่งประมาณนี้ นี่ตัดได้หมดนะคะ ยอดประมาณนี้เราตัดไปเสียบได้หมดเลย การเพาะชำก็เหมือนกันนะคะ เพาะกิ่งในถุง อย่างที่ปักชำปักกิ่งในถุงอย่างที่ดาวลงคลิปไปให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดู เราก็จะตัดกิ่งประมาณนี้นะคะ กิ่งให้แก่กว่านี้สักนิดหนึ่งนะคะอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะตัดกิ่งแบบนี้ประมาณนี้ ไปเพาะชำในถุงได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ กิ่งก็เริ่มที่จะตัดได้บ้างนะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงที่ได้รับผลผลิตแล้ว แต่วันนี้ดาวมาตรงนี้นะคะ ตรงแปลงติดตรงหน้าถนน ถ้าเข้าไปด้านในจะถ่ายไม่เห็นแล้วนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามันกำลังค่ำอยู่ในเวลาที่ประมาณ6 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ ช่วงกำลังจะพลบค่ำเราก็ถ่ายไม่เห็นเนี่ยกิ่งประมาณนี้พอดีเลยนะคะ ตัดทั้งเสียบ ทั้งเอาไปเสียบยอดแล้วก็ทั้งปักชำนะคะ กิ่งขนาดนี้ก็คือพอดี พอดีเลยนะคะ อันนี้ปักชำติดแน่นอนนะคะ ออกรากแน่นอน ติดรากแน่นอนออกรากเต็มถุงเลยนะคะ แล้วก็เอาไปเสียบยอดก็ ติดยอดแน่นอนนะคะ ก็คือไม่แก่ไม่อ่อนใบ เลยจากใบเพสลาบมานิดหนึ่งอันนี้คือใบเพสลาบนะคะ แต่อันนี้เลยมานิดหนึ่งใบจะความเขียวเข้มจะไม่เหมือนกันนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ฝั่งนี้จะเขียวอ่อนนิดนึงฝั่งนี้จะเขียวเข้มนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่ เราก็ตัดตรงนี้นะคะ ไปเสียบหรือว่าเอาไปปักชำในถุงได้นะคะ ใบก็จะ เลยจากการเป็นเพสลาบนิดหนึ่ง ปักก็จะสวยงามนะคะแตกออกมาสวยงามสมบูรณ์มาก เพราะว่าเราเลือกกิ่งที่พอดีปักแล้วจะไม่ตายนะคะ กิ่งประมาณนี้เอาไปปักได้เลยนะคะท่านไหนที่สนใจอยากได้กิ่งพันธุ์นะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เรายังตัดได้ไม่เยอะ เพราะว่าแปลงที่ออกผลผลิตกำลังจะให้แตก เยอะดอกนะคะ แปลงที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ที่ได้รับผลผลิตอยู่ทุกๆ ปีอยู่ที่ประมาณ 8 ปีถึง8ถึง9 ปีนะคะกำลัง ให้ปุ๋ยเปิดตาดอกอยู่ ก็คาดว่าจะออกดอกช่วงเดือนปลายเดือนธันวาคมนี้เหมือนกันนะคะสำหรับทับทิมสยามนะคะ ก็ รอที่จะให้ออกผลอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็จะเลือกตัดเฉพาะกิ่งที่เราไม่ให้ออกผลนะคะ ก็จะยังตัดกิ่งได้ไม่เยอะอยู่นะคะ ท่านไหนสนใจกิ่งพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามที่จะเอาไปปักชำเองก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ กิ่งเรายังมีไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เพราะว่า อย่างที่ดาวบอกไปบางกิ่งนะคะ เราจะเก็บไว้ให้ออกผลออกดอก เราจะเลือกเป็นบางกิ่งที่จะตัดขายนะคะ ก็ได้มีออเดอร์จากประเทศจีนมาเยอะเลยนะคะ สั่งเอาไว้ 200,000 กิ่งนะคะ ตอนนี้ก็รอที่จะส่งของให้กับลูกค้าอยู่นะคะ ส่งไปประเทศจีน ทุกปีนะคะ ประเทศจีนจะเข้ามาลูกค้าประเทศจีนจะเข้ามาสั่งซื้อกิ่งพันธุ์ส้มโอ ปีนี้ก็เข้ามาสั่ง 200,000 กิ่งนะคะ เพราะว่าทับทิมสยามเป็นผลไม้ที่บริโภคกันเยอะที่สุดนะคะ สำหรับประเทศจีนประเทศเวียดนามนะคะ ประเทศเวียดนามนะคะของเขาก็มีส้มโอเป็น ส้มโอ เนื้อสีแดงกำมะหยี่คล้ายกับทับทิมสยามของเราเหมือนกัน แต่ รสชาติจะไม่เหมือนกัน จะหวานน้อยกว่าหวานออกจืดนะคะสำหรับส้มโอแดงเวียดนาม แล้วก็ เนื้อของส้มโอจะไม่นุ่มนะคะ แต่ทับทิมสยามของเราเนื้อนุ่มมากนะคะ เนื้อจะไม่แข็ง เนื้อนุ่มรสชาติหวานเข้มนะคะ แล้วก็ สีแดงกำมะหยี่เข้มน่ารับประทานมากนะคะ กินแล้วเนี่ยเนื้อของทับทิมสยามเนี่ยจะนุ่มแตกแตกในลิ้นเลยนะคะ อร่อยมากมีรสชาติหวานเข้มแล้วก็มีรสชาติหอมด้วยนะคะสำหรับทับทิมสยาม ปีหน้าเราก็จะขายผลกันอีกนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทับทิมสยามนะคะ ต้นพันธุ์อายุ 11 เดือนนะคะสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยวดาวพาไปดูต้นอื่นบ้างนะคะ ต้นอื่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นกันบ้าง แล้วก็ท่านไหนที่ ต้องการยอดที่จะไปเสียบถุงนะคะ ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ เหมือนกัน ยอดพอๆกันนะคะ ไม่แก่เกินไป แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปปักชำในถุง 25 วัน ไม่เกิน 25 วันก็จะแตกรากขึ้นมาเต็มถุงนะคะสำหรับ กิ่งทับทิมสยามที่เอาไปเสียบถุง เสียบยอดก็เหมือนกันนะคะ อายุไล่เลี่ยกัน เป็นแบบนี้นะคะ ท่านไหนสนใจเป็นกิ่งก็สอบถามรายละเอียดกันมาได้นะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์อายุ 11 เดือนนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ ตรงนี้ดาวลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆเลยนะคะสำหรับทับทิมสยาม อายุ 11 เดือน ดาวมาถ่ายตั้งแต่อายุ 1 เดือนนะคะ ถ่ายตั้งแต่แรกปลูก แล้วก็ 1 เดือนก็ถ่ายมาเรื่อยๆ ให้ดูกันตลอดนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กดติดตามช่องเกษตรกรยุคใหม่ของดาวก็จะจำกันได้นะคะ หรือว่าท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ลองไล่ดูไปคลิปล่างๆนะคะ ว่าทับทิมสยามแปลงนี้ของดาวมาถ่ายวิดีโอให้ดูตั้งแต่ต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่ต้นยังเตี้ยอยู่เลย ตอนนี้เลยหัวดาวแล้วนะคะ ยืนจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ ทรงพุ่มเขาจะโตมาก ก็โตไวนะคะสำหรับทับทิมสยาม ตอนนี้บรรยากาศโพเพหน่อยนะคะ บรรยากาศเกือบพลบค่ำเพราะว่า ได้มาถ่ายวิดีโอกันตอนช่วงเย็นแล้วนะคะ ช่วงกลางวันแดดจะร้อนจัดมากนะคะ ตรงนี้ถ่ายแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็เลยมาถ่ายเอาช่วงเย็น วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะทับทิมสยาม ทับทิมสยามอายุ 11 เดือนนะคะ ค่ะท่านไหนสนใจเป็นกิ่งปักชำหรือว่าเอาไปปักชำถุงเองหรือว่าจะเป็นยอดที่จะเอาไปเสียบนะคะ ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ยอดเราตัดได้ไม่เยอะนะคะ ค่ะท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ